ก็จะได้ยินเสียงระฆังสัญญาณนะครับ บอกว่า สองห้าสี่ กำลังจะเข้าสถานีบ้านโป่ง ฟังไม่ผิดนะครับ
โปรดทราบขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานีบ้านโป่งเที่ยวต่อไปนี้เป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่สองห้าสี่ รับส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานีหลังสวนสุดปลายทางสถานีธนบุรีครับ ท่านผู้โดยสารจะเดินทางไปกับขบวนรถเที่ยวนี้โปรดเตรียมสิ่งของสัมภาระของท่าน เดินข้ามทางรถไฟตามทางเดินทางด้านขวามือเอาไปรอขึ้นขบวนรถได้ที่ชานชาลาที่ก่อสร้างใหม่ซึ่งอยู่บริเวณฝั่งตรงข้ามกับสถานีทางด้านขวามือครับ สถานีบ้านโป่งต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ด้วยครับ
ก็อย่างที่ได้ยินเสมียนสถานีประกาศนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับว่า ขบวนสองห้าสี่นะครับ กำลังจะเข้าสถานีบ้านโป่งในเวลาโดยประมาณนะครับ สี่ทุ่มฮะ รถล่าช้ามาอยู่ หก ชั่วโมงนะครับ สามร้อย หกสิบ ประมาณ สามร้อยหกสิบ นาทีได้ครับ โอ้ยจะมี จะมีผู้โดยสารเรืออยู่บ้างไหมเนี่ย
โปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่งผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่ง โปรดใช้บันไดทางขึ้นลงทางด้านขวามือของขบวนรถและระมัดระวังอันตรายด้วยครับ โปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่งผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นลงทางด้านขวาและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่สองห้าสี่รับส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานีหลังสวนสุดปลายทางสถานีธนบุรีครับ
ผู้โดยสารไม่มีนะครับ เพราะว่าขนถ่ายผู้โดยสารนะครับ มากระสองสองมาแล้ว
ขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีชุมทางหนองปลาดุกสถานีคลองบางตาลสถานีพงมะเดื่อเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
นี่ก็เหมือนวิ่งรถเปล่านะ
สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการรถไฟในการเดินทางและหวังว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ
โอ้นอนดึกเลยอะ <laughs> ออกหมดแล้วนะครับ ก็ยังเหลือผู้โดยสารอยู่บ้างนิดหน่อยนะครับ ผู้โดยสารที่ลงในส่วนของบ้านโป่ง ก็เดินทางขนถ่ายมากับขบวนสองสองแล้วครับ ขบวนสองสองแซงมาหน้ามา มีผู้โดยสารเฉพาะเนี่ยครับ ตู้แรกติดพนักงาน ตู้หลังไม่มีเลยนะครับ ไม่กี่คน